สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือภารัตพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี ธนูนะครับผมในเดือน เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็ เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ก็ไพ่ที่จับได้ของชาวราศีธนูวันนี้นะครับผมก็คือ ไพ่แฮงแมนนะครับผมไพ่แฮงแมนก็ผมจะบอกว่าไพ่แฮงแมนในที่นี้เนี่ยมีทั้งดีมีทั้งเสียถ้าคุณมองในแง่ดีก็จะพบสิ่งดีๆในไพ่แฮงแมนและดีมากๆเช่นกันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาพูดในทำนายดวงจรนะครับผม ก็ วิธีการทำนายก็เหมือนเดิมนะครับผมพูดพื้นดวงก่อนแล้วเราไม่เหมือนกันทุกครั้งนะครับพื้นดวงที่ผมจะทำนายในทุกๆครั้งก็จะมีเสริมเติมแต่งแล้วจะมีอะไรเด็ดๆทีเด็ดเสริมไปบ้างสำหรับคนที่ทำนายพื้นดวงนะครับผมแล้วก็พูดถึงดวงจรในช่วงเดือนเมษายนโดยโฟกัสนะครับผม ก็อาจจะมีอดีตปัจจุบันอนาคตก็เน้นเดือนเมษายนนะครับผมก็เริ่มกันเลยพื้นดวงนะครับผม สำหรับพื้นดวง ของชาวราศีธนูนะครับผมราศีธนูเป็นราศีนักยิงธนู หรือเป็นเซนทอร์นะครับผม ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็น อ่าเป็นครึ่งคนครึ่งม้านั่นแหละนะครับผม เป็นครึ่งคนครึ่งม้าผมจะบอกว่าถ้าคุณนึกถึงการผจญภัยการวิ่งไปในสถานที่อันไกลหรือสถานที่ที่ แบบสุดลูกหูลูกตากว้างไกลหรือผจญภัยในต่างแดนผจญภัยในต่างจังหวัดอันนี้ ต่างจังหวัดอาจจะแคบไปสักเล็กน้อยเราต้องนึกถึงการผจญภัยเราจินตนาการได้ไม่สิ้นสุดนะครับผม ก็อาจจะต่างต่างแดนต่างโลกหรือบางทีก็อาจจะต่างดาวอะไรอย่างนี้เพราะเขา ผมพูดถึงคอนเซ็ปต์ทำไมผมต้องพูดแบบนี้ว่าราศีธนูมีจินตนาการที่ กว้างไกลมากบางคนเป็นนักเขียนบางคนเป็นนักคิดบางคนเป็นนักฝันบางคนเป็นทั้งนักฝันนักคิดและนักปฏิบัติ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าราศีธนูจึงมีทั้งความสามารถในการผจญภัยถ้าเรานึกถึงการผจญภัยการลุยไปในที่ต่างๆหรือการไปต่างประเทศการที่ใช้ชีวิตต่างแดนหรือการที่ออกตะลุย หรือการเล่นกีฬา extreme ต่างๆอะไรประมาณพวกนี้ต้องราศีธนู และราศีธนูเนี่ยทั้งชายทั้งหญิงส่วนใหญ่แล้วจะมีความคิดที่หัวก้าวไกลหรือหัวแบบ เขาเรียกครีเอทีฟหรือ artist อาจจะไม่ใช่แค่การคิดอย่างเดียวแต่เป็นการลงมือทำด้วยเพราะฉะนั้นถามว่าราศีธนูส่วนใหญ่เราจะถ้าคุณไม่ใช่ราศีธนูคุณไปสังเกตชาวราศีธนูเอาว่าส่วนใหญ่ก็จะมีความคิดที่เหนือชั้นกว่าหลายๆราศีผมจะว่าคนที่สุดๆคนที่เก่งคนที่มีความสามารถคนที่ไปไกลอย่างเช่นคนอื่นอาจจะยังอยู่หลังฉากอยู่แต่ราศีธนูนี่ไปหน้าฉากไปไกลไปต่างแดนไปอะไร นั่นแหละคือชาวราศีธนูที่เขาจะมีหัวคิดที่ก้าวไกลต่างชาติต่างภาษาและมีความสามารถทางด้านภาษาศาสตร์จนกระทั่งทำมา import export หรือ ติดต่อต่างชาติหรือไปเรียนต่างแดนนั่นแหละราศีธนูเขาไม่มีความคิดจำกัดอยู่ที่ว่าแต่งงานกับคนไทยแล้ว คนไทยในที่นี้หมายถึงคนไทยที่ไม่มีความคิดด้วยนะก็คืออยู่อยู่แค่นั้นแหละเราก็ใช้ชีวิตแบบอัดคัดกินไปวันๆราศีธนูไม่ใช่แบบนั้นเขาคิดถึงความก้าวไกลถ้าเขามีดวงแบบนั้นด้วยดวงที่จะไปต่างประเทศดวงที่มีความคิดที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงโลก อะไรอย่างนั้นดวงเขาจะไปไกลมากแต่ผมจะบอกว่าบางทีความคิดที่เอาตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาลสำหรับบางคนที่เพราะเราส่วนมากราศีธนูจะเป็นอย่างนั้นด้วยก็คือคิดไปไกล แล้วก็ เอาตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาล บางคนที่เป็นแบบนั้นก็อาจจะต้องย้อนกลับมาหน่อยหนึ่งก็คือหมายถึงว่าเวลาที่คุณ พุ่งจิตไปข้างหน้าแล้วคุณอาจจะต้องเพลาๆกลับมาดูความเป็นจริงหน่อยแต่ส่วนมากคนที่ มีสติที่อยู่ระดับกลางๆแล้วก็ดูความเป็นจริงแล้วลงมือทำสำหรับชาวราศีธนูนะไม่ใช่ฝันไกล คุณจะฝันไกลในที่นี้หมายถึง ฝันไกลเกินแต่ไม่ลงมือทำถ้าเขามีความเป็นนักลงมือทำสำหรับชาวราศีธนู แล้วก็ฝันใหญ่ยังไม่เป็นไรนะครับผมแต่ถ้าลงมือทำไปด้วยคนราศีธนูแบบนั้นจะประสบความสำเร็จอันนี้ ผมย้ำนะว่าต้องเป็นนักลงมือทำนะครับผม แต่จะบอกว่า ราศีธนูส่วนใหญ่เนี่ย มีความสามารถทางศิลปะ แล้วบางคนถ้าเกิดเขาไม่ได้มีความสามารถทางศิลปะหรือดนตรีการเต้นลีลาหรือกีฬา extreme ก็เป็นด้วยนะบางคนก็ชอบการเล่นผาดโผน การทำกีฬาหรือการ แบบว่าชอบอะไรที่มันแบบลุยๆอ่ะกีฬา extreme หรือบางคนก็อาจจะชอบเกี่ยวข้องกับการที่ ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งว่าพวกราศีธนูเนี่ยชอบคิดอย่างเช่นคนธรรมดาจะคิดแค่หนึ่งแค่สองแต่ราศีธนูจะคิดไปสามไปสี่หรือบางคนอาจจะหาว่าชาวราศีธนูคิดบ้าคิดอะไรไกลเกินไปหรือทำไม่ได้หรอกแต่ราศีธนูส่วนมากมักทำได้ถ้าเป็นนักลงมือทำอย่างที่บอกไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือการคิดของเขาการทำของเขาเนี่ย ผมจะบอกว่าบางทีถ้าคนมีศาสตร์และมีศิลป์ผมจึงบอกว่าเนี่ยเข้าสู่เรื่องศิลป์ละราศีธนูมักมีศิลปะ ศิลปะในที่นี้คือคุณจะต้องมีความสามารถพิเศษในด้านศิลป์อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นคุณอาจจะเป็นคนที่มองการไกลเก่งนี่ก็คือความสามารถในด้านศิลป์นะด้านศิลป์ถามว่าศิลปะคืออะไรเดี๋ยวคุณลองไปหาดูว่าศิลปะความหมายจริงๆแล้วมันคืออะไร ศิลปะบางคนอาจจะพูดเก่งตรงพูดเก่งนี่คือสิ่งที่เป็นสารหาเลี้ยงตัวเองได้และต่อยอดได้ดีทีเดียวบางคนอาจจะพูดเก่งนั้นนำไปเป็นการที่อัดคลิปลงหรือบางทีก็อาจจะ ทำเป็น คอร์สสอนอะไรอย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเขามีไอเดียอย่างที่บอกอย่างหนึ่งว่ามีไอเดียมีความคิดมีความครีเอทีฟในการดัดแปลงอะไรต่างๆมีความคิดที่ไม่เหมือนใครนั่นแหละจะสร้างรายได้กับชาวราศีธนูจนประสบความสำเร็จ นะครับผมและความสามารถในเชิงต่างชาติทางภาษา ก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราพูดถึงอาชีพตรงๆของชาวราศีธนูนะก็คือต่างประเทศ การเป็นโค้ช การเป็นครูการเป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลายอาชีพปศุสัตว์แล้วก็ การเป็น consult หรืออะไรพวกนี้แม้กระทั่งหมอดูเพราะผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าเรื่องศิลป์อย่างเดียวไม่พอศาสตร์และศิลป์อย่างเดียวไม่พอเรื่องเกี่ยวกับวาดรูปการเป็นครีเอทีฟหรืออะไรพวกนี้ยังไม่พอเขายังมีความสามารถในเชิงโหราศาสตร์และหมอดูเพราะเป็นคนที่มีความคิดความอ่านและการฝันแม่นผมจะบอกว่าราศีธนูนึกอะไรมักจะเป็นจริงฝันอะไรมักจะเป็นจริงหรือเป็นคนที่มีทักษะหรือมี sixth sense ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคุณนำ sixth sense ตรงนี้ไปใช้ในการประกอบกับชีวิตราศีธนูก็มักจะประสบความสำเร็จในที่สุดและราศีธนูเนี่ยที่ผมจะบอกเลย ก็ย้อนกลับไปคำเดิมอีกว่าไม่ว่าคุณจะมีความฝันอะไรใหญ่โตสักแค่ไหนหรือคุณอยากจะไปต่างประเทศไปใช้ชีวิตต่างแดนได้สามีดีๆสักคน ได้ส่วนมากมักจะได้สามีต่างชาติด้วยนะหรือจะมีสามีที่ดีๆร่ำรวยช่วยกันสร้างธุรกิจคุณฝันแล้วคุณอาจจะต้องลงมือทำ นะครับผมถึงจะประสบความสำเร็จสำหรับชาวราศีธนูทั้งหลายก็ประมาณนี้นะครับวันนี้รีบๆหน่อยเพราะว่าอ่าเดี๋ยวนานไปทุกคนอาจจะเบื่อเอาในที่สุดก็พูดถึงดวงจรเลยดีกว่า ดวงจรนะครับผม อ่า สำหรับดวงจรราศีธนูนะครับผมได้ไพ่ Hanged Man Hanged Man มีทั้งดีและเสียนะครับผม Hanged Man เนี่ยมีทั้งดีและเสีย ถามว่าทำไมถึงได้ไพ่ Hanged Man ในดวงจรช่วงเดือนเมษาอาจจะมีมีนา อาจจะมีพฤษภาด้วยแต่ว่าผมก็เน้นเดือนเมษานะ ก็ไพ่ Hanged Man คือช่วงนี้ถามว่าคุณกำลังรออะไรบางอย่างหรือเปล่าถ้าคุณรอเงินก้อน รอหน่อยนะครับผม ถามว่าลงทุนไปไม่ได้คืนหรือลงทุนไปทำอะไรหรือธุรกิจติดขัดอยู่อาจจะมีปัญหาพวกนี้อยู่บ้างหรืออะไรแนวแนวเนี้ยทำนองเนี้ยเพราะไพ่ใบนี้เป็นการทำนายโดยรวมมันอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างเพราะว่าคนราศีธนูมีกี่คนบนโลกมันอาจจะเป็นการทำนายโดยรวมเพราะฉะนั้นการที่ทำนายอาจจะมีบางคนดวงเพี้ยนไปบ้างหรืออะไรยังไงแต่นี่คือการทำนายโดยรวม ผมจึงบอกว่า บางคนเนี่ยอาจจะกำลังรออะไรบางอย่างหรือรอกำลังที่แบบว่าแต่ผมจะบอกเราไว้เลยว่าการรอของคุณยังไม่ได้หรอก คือมันต้องรอต่อไปเช่นการติดชะงักติดขัดหรือธุรกิจของคุณอาจจะยังค้างๆอยู่ก็ได้ยังทำอะไรมากไม่ได้แต่ผมจะบอกว่าการรอตรงนี้เป็นการรอเพื่อรอความหวัง ว่าถ้าเกิดสมมติมันอนุมัติสมมุตินะสมมุติในแนวอนุมัตินะเช่นหุ้นของคุณอนุมัติให้ออกจากคุก อันนี้ อันนี้ความจริงสับหุ้นนะสับหุ้น หรือบางทีคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับธุรกิจของคุณ อืม อะไรบางอย่างก็ได้ คุณก็อาจจะนำตรงเนี้ย ธุรกิจของคุณเนี่ยไปต่อยอดขึ้นไปสู่จุดสูงสุดก็ได้ หรือบางทีธุรกิจอะไรบางอย่างของคุณอาจจะเปิดไฟเขียว จนกระทั่งคุณได้ก้อนใหญ่มา ไพ่นี้เป็นไพ่ข้อดีนะ คือมองมุมกลับดูว่าตอนนี้คุณติดขัดอยู่ แต่ถ้ามันรุ่งมันเปิดไฟเขียวขึ้นมา สิ่งที่คุณจะได้รับคือเงินก้อนใหญ่ หรือบางทีอาจจะสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ย ไม่ใช่ก้อนเล็กๆที่จับนิดจับหน่อย หวังก้อนใหญ่จับชิ้นปลามัน จับปลาตัวใหญ่ว่างั้นเถอะ เพราะเทพองค์นี้ยอมเอาตัวเองเนี่ยผูกไว้กับต้นไม้โลกเพื่อบรรลุธรรม ข้อสัจธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเทพองค์นี้เป็นเทพใหญ่ที่สุดในบรรดาชาวนอร์สก็คือเทพโอดีนนะครับผมถ้าใครดูก็จะรู้ในหนังเรื่องอะไรนะอ่าเทพทอนะครับผมทอทอหนังเทพเจ้าสายฟ้านะอ่าก็คือเทพองค์นี้เป็นพ่อของทอนะก็คือเป็นเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับผมในบรรดาเทพนอร์สนะครับผม เพราะฉะนั้นเทพองค์นี้ก็คือยอมตัวเองผูกกับต้นไม้โลกจนได้พลังทิพย์มาจนได้พลังมานั่นเองเพราะฉะนั้นถามว่าเขายอม ผูกกับต้นไม้ตัว เนี่ยเป็นเวลานานเพื่อที่จะได้ พลังมา เพื่อที่จะได้แบบเหมือนกับพลังเทพมาเพราะฉะนั้นถามว่าการที่จะผูกกับต้นไม้เป็นเวลาหลายวันหลายคืนเนี่ยต้องทนเพราะฉะนั้นถ้าทนได้คือคุณก็จะประสบความสำเร็จอาจจะรอคอยหรือบางทีตลาดหุ้นมันผันผวนหรือมันลงสมมุตินะแต่คุณรอมันอดทนหน่อยนึงแล้วคุณจะได้ผลที่คุณต้องการอย่างสะสมนั่นเองนะครับผม และไพ่นี้ถามว่าตอบอะไรได้อีกก็คือหมายถึงว่าตอนเนี้ย คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีแต่คุณก็จะผ่านมันไปได้โดยที่อดทนรอนะครับผม อืม ไพ่แฮงแมนยังตอบได้อีกว่าอืมไพ่แฮงแมนเป็นไพ่ของการที่คุณต้องรอคอย ไม่ใช่การที่ทำอะไรเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้น เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าไพ่ใบต่างประเทศถ้าคุณจะไปต่างประเทศก็อดทนรอหน่อยเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ไปหรอกครับ หรือถ้าไปก็อาจจะมีอุปสรรคติดขัดหรือปัญหาอะไรจุกจิกเล็กน้อย ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่ดีเท่าที่ควร แล้วเพราะไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ของความสุขสำเร็จในช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยวกินได้เลยแต่เป็นไพ่ของการที่ต้องรอหน่อย นะครับผมอาจจะรอนานมากอาจจะรอนานเล็กน้อยหรืออาจจะไม่ต้องรอนานมากถ้ารอนิดหน่อยนึงแต่คุณก็ต้องรอมาอยู่ดีคอยเพราะไพ่นี้เห็นไหมว่าอดทนรอจนแสงสว่างขึ้นมา ก็สำเร็จในที่สุดถามว่าสำเร็จไหมคือถ้าคุณรอได้สมมุติว่าคุณมีหุ้นแล้วคุณรอไม่ขาย อาจจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่านี้นั่นเองนะครับผมอันนี้พอเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับผมในดวงช่วงนี้สำหรับราศีธนูถ้าคุณต้องการไปเรียนหรือไป สอบที่ไหนก็อาจจะต้องตั้งใจหน่อย แต่ว่าก็ขอให้ไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่เตือนที่ว่า อาจจะต้อง อดทนหน่อยนึง อย่าพยายามที่จะผีผามเลือก อะไรที่มันแบบว่า เอ่อ โดยด่วนแบบเขาเรียกว่า ด่วนเลือก อย่าด่วนเลือก ให้พยายามตัดสินใจโดยที่แบบว่าช้าๆหน่อยจะดี นะครับผมไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการมองมุมกลับก็ได้ด้วยนะ มองมุมกลับใช้เหตุผลในการพิจารณาบวกความรู้สึก อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งตัดสินใจ แล้วถ้าเกิดคุณรอจนถึงจุดสุด ที่แบบว่าจุดสุดท้ายเนี่ย บางทีอาจจะพบกับอะไรดีๆ อืม แต่ไพ่ใบนี้ถ้าเปรียบเทียบการลงทุนก็คือ หุ้นเนี่ยหมายถึง วี ไอ นะ ผมจะบอกคำนี้แล้วก็คือการคิดแบบอัจฉริยะหรือชาญฉลาด ไพ่ใบนี้ตอบยากตรงที่ว่าถ้าคุณเข้าใจคำว่าปัญญาเหนือโลกคุณจะได้เปรียบมากๆนะครับผมปัญญาเหนือโลกคือไม่ใช่ว่าเหตุผลทั้งนั้นหรือความรู้สึก แต่เป็นไพ่ของการที่คุณจะอยู่เหนือทั้งเหตุผลและความรู้สึก อันนี้พูดแล้วงงเนาะ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังหาคำตอบของข้อนี้ไม่ได้เนี่ย คุณลองคิดดูว่าคนที่ใจเย็นๆใจร่มๆแล้วได้โชคลาภฟุกๆอยู่ตลอด โดยที่ใจเขาไม่เดือดเนื้อร้อนใจอนาทร เขาอาจจะเดือดเนื้อร้อนใจก็ได้ แต่ว่าเขาก็ยังทำตัวชิลๆ เขาก็ยังไปเที่ยวเล่นเฮฮา เขาก็ยังไม่ค่อยสนใจอะไรที่มันแบบว่า แบบเหมือนกับเวลากินข้าวคุณจะเครียดทำไม คุณก็ ตั้งใจกับการกินไปสิ ถ้าคุณเครียดกินข้าวคุณก็บ่น คุณอาจจะ หนักกว่าเก่าอ่ะ ใช้คำนี้บางทีคุณอาจจะเจอกับสิ่งที่ร้ายกว่าเก่าก็ได้ ไพ่นี้หมายถึงว่าการอดทนรอ แต่การอดทนรอมันก็ อ่า อย่างที่คุณรู้นะ อ่ะ ก็จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีธนูในเดือน เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแต่เพียงเท่านี้นะครับผม อืม ก็หวังว่าทุกท่านคงได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ อืม ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซี ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีที่ผมทิ้งไว้อยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ที่ผมทิ้งไว้ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างมานะครับผม ไลน์ดี tharush สองห้าหกครับผม ก็ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซี ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีใต้ คลิป YouTube ด้านล่างมาครับผม ผมทิ้งไลน์ดีไว้อยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป ก็วิธีการทักมาสอบถามรายละเอียดสอบถามครูเข้ามาผมจะส่งรายละเอียดให้คุณไปนะครับผมก็ใครที่ทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องก็ผมอาจจะเป็น ฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณก็เป็นได้บางทีคุณอาจจะได้ เป็นผู้โชคดีรับการโทรไลน์ไปจากผมนะครับผมผมอาจจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณนะครับผม ก็ไม่ต้องตกใจไปถ้าผมเป็นฝ่ายโทรไลน์ไป แล้วส่วนมีวิธีหนึ่งในการดู วิธีการดูนะครับผมอาจจะพิมพ์ส่งไอ้ผมอาจจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณนะครับผมก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราดูผ่านกันทางโทรไลน์นะครับผมและส่วนในอนาคตจะเปลี่ยนวิธีการโทร จากโทรไลน์ไหมเป็นวิธีอื่น ก็ตอนนี้ผมก็ยังดูแบบนี้อยู่นะส่วนใครที่ไม่ชอบการดูแบบโทรไลน์ก็ อาจจะเปลี่ยนวิธีการดูก็ได้ถ้าใครสะดวกพิมพ์หรือสะดวกอะไรอย่างอื่นแต่ผมจะดูวิธีนี้นะครับผมถ้าใครที่ไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับผมก็จะบอกวิธีอื่นก็ได้นะครับผมให้ผมพิมพ์ไปถ้าเกิดไม่สะดวกจะให้ผมโทรไปนะครับ ก็จะได้อ่ะประมาณนี้แล้วส่วนมีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานมีดูอยู่สี่แบบด้วยกันไอ้สองแบบ คือแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดาสำนักงานมี วี ไอ พี แบบลายมือ พี ซี โง่เฮงตัวเลขแบบ วี ไอ พี นะครับขอ location ขอที่อยู่ขอรายละเอียดที่สำนักงานมาได้ก็พูดประมาณนี้ ก็ วี ไอ พี ที่สำนักงานลายมือ พี ซี โง่เฮงตัวเลขนะครับผมตัวเลขก็ เบอร์โทรศัพท์หรือพวกบัตรประชาชนพวก ทะเบียนรถยนต์หรืออะไรอย่างนี้หรือดวงอะไรอย่างนี้ถ้าจะไม่ดูที่สำนักงานก็แบบตัวเลขไพ่ยิปซีชุดใหญ่ลายมือแล้วก็โง่เฮงชุดใหญ่ก็ดูแบบศาสตร์เต็มครบไปเลยที่สำนักงานหลายคนที่เป็นคนดังๆบุคคลใหญ่โตบุคคลที่มีอำนาจบุคคลที่เป็น ระดับ ซี อี โอ เป็นอาคารตุกาจากต่างประเทศก็มาดูกับผมมากมายคนที่ทุกระดับชั้นก็มาดูกับผมเคยดูกับผมผมผ่าน ประสบการณ์หรือบางทีก็เป็นคนที่ดังๆหลายคนหรือบางทีก็ เป็นคนที่ขอปิดบังชื่อหรือปิดบังฐานะอีกมากมายนะครับผมเขามาดูกับผมเขาชีวิตพัฒนาไปในทางที่ดีหลายท่านมากแล้ว นะครับผมหรือบางคนที่ฐานะตกต่ำตอนนี้ก็มีชีวิตที่ดีหลายคนบางคนก็ไปประกอบอาชีพจนเป็นเจ้าของธุรกิจไปแล้วนะครับผม ก็ผมจะบอกว่า สิ่งที่คุณต้องมีอ่ะคือแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าก็ประมาณเนี้ย ถึงจะมาดู วี ไอ พี กับผมแล้วคุ้มค่านะครับผม ก็อีกวิธีหนึ่งคือธรรมดาที่สำนักงานก็มีลายมือพี่ซีจะประมาณที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยแล้วผมจะมีการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆคลิปดีๆไปเพิ่มเติมและที่สำคัญที่กดติดตามกด subscribe นะครับผม ก็เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็กดติดตามกด subscribe กด กระดิ่งให้ผมเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมเชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตในอนาคตของคุณของวันข้างหน้าแน่นอน ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe เยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ